เนี่ยครับภาพนี้บอกอะไร ถ้าจำได้มันมีข่าว ปริ๊นซ์ กรุ๊ป มาอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เกิดภาพที่นายกไป ปปง. มันมีเสียงกระซิบกระฉ่อนเลยว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ ปปง. ยังคงลังเล และไม่กล้าฟันธงนั้นไม่ใช่เพราะขาดข้อมูล แต่เป็นเพราะเกิดความไม่แน่ใจว่าการกระทำของ ปริ๊นซ์ กรุ๊ป เข้าข่ายความผิดมูลฐานกฎหมาย ปปง. ของไทยหรือยัง แล้วทำไมต้องลังเล ทั้งๆ ที่ข้อมูลนอกประเทศนั้นมีมากมาย ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ปปง. นั้นมีช่องทางในการดำเนินการโดยอ้างอิงข้อมูลความผิดมูลฐานจากต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนเหล่านี้นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศที่เขาเป็นยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจ อย่างประเทศอเมริกานี่ก็ยึดไปแล้ว 500,000 กว่าล้านคริปโต อังกฤษเขาก็ยึดไปแล้ว สิงคโปร์นี่ก็ยึดเรียบร้อย เกาหลีใต้ก็ทำแล้ว แต่แหล่งข่าววงในยืนยันว่าข้อมูลจากต่างประเทศเหล่านี้มีน้ำหนักและเพียงพอที่จะเปิดทางให้ ปปง. นั้นเดินหน้าตรวจสอบทรัพย์สินได้ แต่กลับมีอาการเบรกตัวเองอย่างน่าสงสัย จึงทำให้นายกเสี่ยหนูนั้นต้องลงไปบรีฟงานเอง เพราะสถานการณ์นั้นมันเริ่มอึมครึม และก็เกิดความไม่เชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อการปราบปรามทุจริตสีเทา เริ่มสั่นคลอน จึงทำให้มีกระแสว่านายกรัฐมนตรีนายอนุทิน ชาญวีรกูล จึงต้องตัดสินใจลงมาบรีฟ ปปง. ด้วยตัวเองซะหน่อย ผลจะเป็นยังไงก็รอดูความคืบหน้าที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ